สวัสดีครับคุณผู้ชมพบเจอกับผมเอฟธัญนพนะครับที่มารับช่วงต่อจากพี่อ๊อเหมือนเช่นเคย และในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับนโยบายดีๆ ที่มีชื่อว่ามหานครแห่งความปลอดภัยครับซึ่งเป็นนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรและเป็นนโยบายนะครับที่จะมาช่วยทำให้ทุกชีวิตในกรุงเทพมหานคร รวมถึงเมืองหลวงของเราน่าอยู่และปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ คุณผู้ชมครับการที่เราใช้ชีวิตประจำวันในทุกวันนี้นะครับล้วนแล้วแต่มีโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุได้ทุกที่ทุกเวลาครับซึ่งวันนี้นะฮะเราจะมาพูดคุยกันถึงแนวทางเกี่ยวกับนโยบาย มหานครแห่งความปลอดภัยครับทำอย่างไรนะครับคนกรุงเทพมหานครจึงจะสามารถอยู่ในเมืองหลวงที่มีขนาดใหญ่ และมีจำนวนประชากรที่แน่นหนานะครับได้อย่างปลอดภัยไร้กังวลครับโดยเราจะมาพูดคุยกับท่านพันตำรวจเอกเทวานุรัตน์อนิรุทธเทวานะครับรองผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับคุณเอฟครับ
ครับ ท่านรองครับก่อนอื่นต้องถามเกี่ยวกับนโยบายมหานครแห่งความปลอดภัยครับว่าแนวทางของนโยบายนี้มีแนวทางยังไงบ้างครับ
ครับต้องทำโครงการขึ้นไปนะครับ
ครับ
ในเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยในทุกๆด้านในทุกประเภทภัยที่เกี่ยวข้อง จะมีภัยธรรมชาติอยู่14ภัย
ครับ
แล้วก็มีภัยที่เกิดจากฝีมือมนุษย์อีก4ภัยซึ่ง4ภัยหลังนั้นก็อาจจะมีส่วนราชการอื่นเป็นเจ้าของเรื่องแต่ภัยธรรมชาติเป็นหน้าที่ของเราครับ
ครับผม โดยตรงนะครับ
โดยตรงครับ
ครับสำหรับภัยที่เกิดขึ้นบ่อยๆในกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เป็นภัยที่เกี่ยวกับอะไรครับ
ครับ ครับก็จะมีไฟไหม้น้ำท่วมที่เห็นอยู่นะครับแล้วก็มีสารเคมีรั่วไหล
ครับ ครับ
รถบรรทุกสารเคมีไม่ว่าจะเป็นก๊าซเป็นน้ำมันหรือว่าเป็น ตัวสารเคมีแห้งที่เอาไปประกอบ ทางเคมีในการทำโรงงานอุตสาหกรรมลักษณะนั้นวิ่งเข้าออกประมาณวันละไม่ต่ำกว่า1,000
ครับผม
เที่ยว
โอ้โห
ครับ
ตรงนี้เป็นตัวเลขที่ผมเชื่อว่าคิดไม่ถึงนะฮะ
ครับ เยอะมากครับ
วันหนึ่งเป็นพันเที่ยวนะครับเยอะมากเลยทีเดียวสำหรับในส่วนของตอนนี้นะครับภัยแล้งถือเป็นภัยที่น่าวิตกกังวลเป็นอย่างมากนะครับท่านมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องภัยแล้งยังไงบ้างครับ
เยอะมากครับ ครับ น่าวิตกมากครับเพราะว่าปกติเนี่ย
ครับ
ไฟไหม้อาคารบ้านเรือนนะครับเป็นชิ้นเค้กส่วนใหญ่และที่ได้จากการวิเคราะห์สถิตินะครับ
ครับ
ปีหนึ่งเกิดประมาณสัก800 ครั้ง
โอ้โห
ก็ตกประมาณ4 วันต่อครั้ง
ครับผม
นะครับ
ครับ
แต่ไฟไหม้ที่เกิดช่วงฤดูแล้งเนี่ยจะเป็นไฟไหม้ในที่โล่งการเผาในที่โล่งที่เรียกไฟไหม้หญ้า
ครับสำหรับนโยบายมหานครแห่งความปลอดภัยเนี่ยนะครับบทบาทโดยตรงนะครับของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมีอะไรบ้างครับ
ครับ ครับก็จะเป็นตัวแกนหลักในการจัดตั้งศูนย์อำนวยการในระดับ2ระดับ
ครับ
ครับระดับบนก็คือระดับศูนย์อำนวยการ ของผู้บริหารกรุงเทพมหานครก็ภัยทุกชนิดนะครับดินน้ำลมไฟสารเคมี6ภัยหลักๆเราก็จะเป็นตัวหลักที่ต้องเขียนแผนถ้าเป็นแผนดินน้ำลมไฟสารเคมีทางสำนักป้องกันจะต้องเป็นเจ้าของเรื่องและต้องเขียนแผน
ครับแต่ทั้งหมดคือทำงานบูรณาการร่วมกัน
ถูกครับ
ท่านรองครับตอนนี้ทางสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยนะครับได้มีการเตรียมความพร้อมในส่วนของเจ้าหน้าที่รวมถึงการให้ความรู้กับประชาชนทั่วไปหรือเด็กและเยาวชนยังไงบ้างครับ
ครับ ครับเมื่อทำแผนแล้วเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2ส่วนส่วนอำนวยการที่เรียนไปแล้วแล้วก็ส่วนปฏิบัติการที่อยู่ข้างล่างอย่างเช่นสำนักงานเขตทั้ง50เขตก็ต้องทำแผน
ครับ
เผชิญเหตุหรือแผนปฏิบัติการรองรับแผนใหญ่
ครับ
นะครับในกรณีที่ดูแล้วภัยมันจะรุนแรงแล้วก็จะรับมือไม่อยู่ก็จะต้องไปตั้งศูนย์ส่วนหน้า
ครับ
ศูนย์เฉพาะกิจส่วนหน้าขึ้น
ครับเหมือนหน้าด่านถูกไหมประมาณนั้นครับผม
นะครับ หน้าด่านครับเพื่อเก็บข้อมูลให้เร็วที่สุดแล้วก็รายงานเข้ามาที่ศูนย์เพื่อให้ผู้ใหญ่เนี่ยมาพิจารณา สั่งการหรือมีมาตรการใดๆเนี่ยลงไป
ครับ ครับ
นะครับอันนี้เป็นประการแรกนะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่ของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครนั้นก็ได้ดำเนินการฝึกอบรมมาโดยต่อเนื่องหลายปีแล้วนะครับไม่ว่าจะในเรื่องเกี่ยวกับการดับเพลิงขั้นสูงการดับเพลิงโดยใช้ เกี่ยวข้องกับสารเคมีหรือว่าการช่วยเหลือกู้ภัยนะครับในกรณีที่มีอาคารถล่ม
ครับ ครับ
หรือมีแผ่นดินไหวอะไรทำนองนี้นะครับเราได้เตรียมการไว้ก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ยานพาหนะทรัพยากรทั้งบุคคลและทั้งสิ่งของน้ำมันสำรองไว้ได้ทำตามระบบของมันไว้แล้วนะครับนอกจาก
ครับ
ตัวเราเองที่เป็นเจ้าหน้าที่แล้วต้องได้ความรู้แล้วปฏิบัติให้ถูกต้องอาวุธครบมือแล้วมีเครื่องป้องกันตัวเองแล้วก็ต้องไปให้ความรู้กับประชาชนด้วยเพราะว่า
ครับ
เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องเกี่ยวกับสาธารณภัยนะครับประชาชนมีส่วนร่วมเพราะว่าเจ้าหน้าที่นั้นไม่สามารถจะดูแลท่านได้ทั่วถึง
ครับ ใช่ครับจำนวนเจ้าหน้าที่กับประชากรครับผม
ท่านเองท่านจะต้อง ดูแลชุมชนของท่านทำยังไงท่านจะมีความรู้ในเรื่องภัยก็มี2ประการหนึ่งท่านก็ ไปที่สำนักงานเขตก็ได้หรือมาที่สถานีดับเพลิงในพื้นที่ของท่านนะครับที่ท่านเห็นที่ขับรถผ่านไม่ใช่พื้นที่ก็ได้ทานไปขอหนังสือมาอ่านรู้ภัยใกล้ตัวเนี่ยนะครับซึ่งมีให้อยู่ทุกที่
ครับ ครั่บ ครับผม
นะครับแล้วก็ ท่านเมื่อรู้แล้วว่ามีเหตุแล้วท่านต้องปฏิบัติตัวยังไงต่อภัยแต่ละชนิดเพื่อเอาตัวให้รอดนะครับนอกจากนั้นเราก็ได้มีจัดชุดเจ้าหน้าที่ไปฝึกอบรมนักเรียนในโรงเรียนของกทม.ในสังกัดประมาณ400กว่าโรงเรียน
ครับผม ครับ ครับปลูกฝังตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆอยู่เลยนะครับ
ครับ ครับเพื่อให้เกิดความตระหนักแล้วก็ให้เกิดความระมัดระวัง ฮะแล้วก็เกิดวัฒนธรรมของความปลอดภัยซึ่งต้องสร้างตั้งแต่เด็กเด็กเล็กๆอย่างเช่นเมื่อขึ้นรถก็ต้อง
ครับผม
safety belt ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ต้องสวมหมวก
ครับ
ครับเรื่องเกี่ยวกับภัยนี่ก็ต้องรู้จักว่าทำยังไงที่จะเอาตัวรอดหรือว่าจะช่วยคนอื่นยังไงเด็กเนี่ยเขา alert มากนะครับ
ครับปิดท้ายนะครับอยากให้ท่านลองฝากถึงคุณผู้ชมนะครับว่า
ครับ ครับ ครับ
เราจะมีส่วนช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยอย่างไรนะครับจึงจะทำให้กรุงเทพมหานครของเราเป็นเมืองที่น่าอยู่และปลอดภัยครับเชิญครับ
ครับ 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 ครับขอบคุณครับก็สิ่งแรกนะฮะจะฝากไว้ก็คือว่าจะมีเหตุหรือมีภัยอะไรก็ตามที่ได้คุยกันไปเมื่อกี้ก็ขอให้ตั้งสติเป็นอย่างแรกนะครับไม่ต้อง ตกใจอะไรทั้งนั้นทางหน่วยราชการของกรุงเทพมหานครโดยท่านผู้ว่าหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรท่านได้ดำเนินการตระเตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อแก้ปัญหาให้กับทางพี่น้องประชาชนนะครับประการแรกท่านต้องจำให้ได้หรือสอนลูกหลานท่านให้ได้ว่าเมื่อมีเหตุเพลิงไหม้หรือสงสัยว่าจะมีเหตุท่านแจ้งหมายเลขโทรศัพท์สายด่วนนะครับ199นะครับเป็นสายด่วนตรงถึงเราเมื่อเราได้รับแจ้งแล้วเราก็จะไปช่วยเหลือท่านนะฮะมีภัยมีเราฮะเราจะเข้าไปแก้ไขให้ท่านทันทีนะครับ
นะครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณท่านรองเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่มาเน้นย้ำนะครับถึงความปลอดภัยนะครับให้คุณผู้ชมได้ตระหนักนะครับว่าชีวิตของเราล้วนแล้วแต่มีความเสี่ยง
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ตลอดเวลาแต่ว่าเราสามารถป้องกันสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยความไม่ประมาทครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ถูกต้องครับไม่ประมาทครับขอบพระคุณครับเนฟครับขอบพระคุณครับ
ปัญหาเรื่องความปลอดภัยของทุกชีวิตในกรุงเทพมหานครนับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าสภาพสังคมที่พัฒนาไปตามกาลเวลาจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ว่าเราทุกคนสามารถมีส่วนช่วยกันทำให้กรุงเทพมหานครของเราเป็นเมืองหลวงที่น่าอยู่มากยิ่งขึ้นด้วยการช่วยกันสอดส่องดูแลและใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทครับเพียงเท่านี้เราก็จะมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยและช่วยลดการสูญเสียได้แล้วล่ะครับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วครับคุณผู้ชมกลับไปพบเจอกับเรื่องราวดีๆจากพี่อ๊อกันต่อเลยครับ